ข้อที่2คือถ้าอยากเปลี่ยนคนที่ขอเลิกขอลดสถานะ ขอไปขอลดสถานะเป็นคนที่กลับมาขอคืนดีคุณต้องเร่งความอยากของคนเป็นครับ รักเท่ากับอยากครับ อยากมี อยากเป็น อยากได้ครับ การไม่รักเท่ากับไม่อยากครับ ไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ไม่อยากได้ครับ คำถามคือวันนี้คุณเคยเร่งระดับความอยากของคนหรือไม่ครับรักไม่เท่ากับเหตุผลนะครับอย่า มาพูดกับครูคมนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่เห็นคุณงามความดีของหนูเลยนะครับหนูอุตส่าห์ช่วยเหลือ support สนับสนุนเขาทุกสิ่งทุกอย่างทำไมเขาถึงไม่เห็นคุณงามความดีเขาไม่เห็นอยู่แล้วครับ เพราะความรักมันมาจากสมองส่วนอารมณ์ ไม่ได้มาจากสมองส่วนเหตุผล เพราะงั้นเนี่ยถ้าจะเร่งระดับความอยากของคนมันจะต้องไปเร่งในเรื่องของอารมณ์ครับ คุณเคย มีความรู้สึกอันนี้ไหมครับ เวลาอยากได้อะไรมากๆเนี่ยนะครับคุณจะ ไม่อยากรอครับบางคนไปจองสมมุติว่า iPhone ตัวล่าสุด นะครับ ซึ่งยังไม่ได้นะต้องรอครับอีกประมาณ1เดือนครับ ถึงจะได้สมมุติ คุณจะอยากได้มันมากๆครับ คุณจะอยากได้มันสุดๆครับ คุณรู้ไหมครับว่า คุณโดนจิตวิทยาอะไร ครูคมมีครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ ในช่วงประมาณ 13-14 ปีนะครับตอนนั้นก็ยังเด็กๆนะครับแล้วก็อยากได้ โทรทัศน์ครับ เพราะที่บ้านเนี่ยไม่มีโทรทัศน์ครับ คือสมัยก่อนที่บ้านเนี่ยนะครับคือหลังคามุงจาก นะครับ และ ผนังบ้านเนี่ยนะครับพ่อก็ใช้ไม้ไผ่นะครับแล้วก็สับๆนะครับแล้วก็กางมันออกมานะครับแล้วเอาไปทำฝาผนัง นะครับเหมือนกับเขาเรียกว่าฟากนะครับก็คือไปทำฝาผนัง แล้วหลังคาก็เป็นหลังคาจากสมัยก่อน แล้วบ้านเนี่ยนะไม่มีโทรทัศน์ครับบ้านคนอื่นเขามีโทรทัศน์ครับ ต้องไปชะเง้อดูที่บ้านคนอื่นครับทางหน้าต่าง วันหนึ่งแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปผ่อนโทรทัศน์ นะครับอีกประมาณ1อาทิตย์ ตอนนั้นความรู้สึกของคมคือเมื่อไหร่มันจะถึง วันที่แม่ไปเอาโทรทัศน์เพราะนับอีก7วัน และแต่ละวันรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันนานจังเลยนะครับทำไมมันไม่ผ่านไปเร็วๆเพราะอะไรครับเพราะครูคมกำลังโดนเร่งระดับความอยาก นะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะอยากได้สุดๆครับ นะครับ หรือมีบางคนครับนะไปจองรถครับ นะครับแล้วก็บอกว่ารถเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณ1เดือนครับ หลายคนก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงไม่มาสักทีวะทำไมมันถึงช้าจังเลยแต่ละวันเนี่ยมันโอ้นานมากเลยอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะคุณโดนเร่งระดับความอยากครับ ซึ่งไม่มีใครมาเร่งเราหรอกครับเราเร่งด้วยตัวของเราเอง อันเกิดจากการถูกกระตุ้นครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเปลี่ยนคนขอเลิกให้กลับมาเป็นคนที่ขอคืนดีเนี่ยคุณต้องทำแบบนี้ครับ ตัวของเราเนี่ย นะครับไป ทำให้ เขาเกิดความอยาก และเราก็ไปเติม ความอยาก และเราก็ทำให้เขาเสพติด ความอยากครับกระบวนการมี3อย่างนะครับ ทำให้อยาก เติมความอยาก แล้วทำให้เสพติดความอยาก ถามว่า ถ้าเราต้องการทำให้คนเนี่ยนะครับโอ้ยอยากเจอเราจังเลยเว้ยนะครับเมื่อไหร่จะถึงวันที่ได้เจอเราสักทีนะครับคือทำให้คนเนี่ยมีความอยากในตัวของเรามากๆเนี่ย จิตวิทยามันคืออะไรครับ เวลาที่สมมติว่าครูคมอยากได้โทรทัศน์มากเลยก็แม่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะได้เนี่ย แล้วครูคมก็เร่งนะครับเมื่อไหร่มันจะหมดวันสักทีเกิดจากอะไรครับเกิดจากครูคมเนี่ยเห็นภาพชัดเจนว่า วันนั้นฉันจะนอนดูโทรทัศน์ยังไงนะครับ วันนั้นฉันจะนอนดูโทรทัศน์ยังไงวันนั้นฉันจะเปิดช่องไหนดูและสมัยก่อนเนี่ยนะครับยุค 90 โทรทัศน์มันเป็นขาวดำนะครับไม่ใช่เป็น จอสีเหมือนปัจจุบันนี้นะครับไม่อยากที่จะเล่ารายละเอียดเยอะนะเดี๋ยวมันดูแก่เกินไป <laughs> นะครับเล่าถึงยุค 90 เนี่ยเดี๋ยวมันจะดูแก่เกินไปนะครับ ใช่ไหม มีหลายคนถามครูคมว่าครูคมอายุเท่าไหร่ครูคมเลข3แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าไม่อยากไปเล่าแต่เยอะเพราะหลายคนก็บอกเนี่ยครูคมหน้าเด็กแล้วนะครับนะเลยไม่อยากไปเล่าเยอะนะดีเทล <laughs> นะครับ กลับมาครับ เพราะครูคมเห็นภาพชัดว่าเราจะ ดูช่องไหนเราจะเปิดช่องไหนรายการอะไร เห็นไหมครับ เลยเร่งที่จะอยากได้มันมากๆหรือคนที่ไปจองรถนะครับแล้วอยากให้มันถึงวันนั้นเร็วๆเป็นเพราะอะไรครับเพราะเขาเห็นภาพชัดว่าเขาจะขับรถยังไงเขาจะหัดที่ไหนเขาจะไปขับสนามไหนใครเป็นคนหัดให้ขับนะครับรถสีอะไรอะไรต่างๆพวกนี้มันเห็นภาพชัดครับ มันเลยยิ่งอยากได้ครับ เห็นไหมครับ คีย์คือทำให้เห็นภาพชัดครับ มันเลยจะไปเร่งความอยากของคน คำถามคือวันนี้เขาเห็นภาพชัดไหมครับว่าอยู่กับเราแล้วจะมีความสุขอย่างไร คุณเคยทำให้เขาเห็นภาพชัดๆไหมว่าอยู่กับเราแล้วจะมีความสุขอย่างไร ภาพชัดๆตรงนี้นะครับไม่งั้นคือคุณไม่สามารถเร่งความอยากของคนได้ถ้าเราไม่ทำให้เขาเห็นภาพชัดเจนได้ครับ มีนักเรียนหลายคนนะครับมาจาก YouTube ครับแล้วก็บางทีก็ไปดูคลิปย้อนหลังของครูคมอะไรก็ตามแต่บางทีมันก็จะมีการ จัดโปรโมชั่นนะครับของคอร์สเรียนก็ตามแต่ หลายคนก็ทักมาครับ แล้วก็ขอเลขบัญชีบริษัท ขอโอนเลยทันที นะครับขอโอนเลยทันทีเดี๋ยวนี้และต้องการเข้าเรียนเดี๋ยวนี้ครับถามว่ายังไม่ได้ดูข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดเลยแต่ทำไมถึงขอโอนทันทีขอโอนเดี๋ยวนี้แล้วต้องเรียนทันทีเลยเพราะอะไรครับ เพราะเขาเห็นภาพชัดครับ เขาดูรีวิวชัดเจนครับเขาไปดูจากหน้าเพจชัดเจนครับ เขาดูคลิปเขาดูคอนเทนต์เขาดู how to เขาดูเคสสำเร็จเขาดูเคสหลังบ้านอะไรก็ตามแต่พวกนี้เขาเห็นภาพชัดครับ นะครับว่าเขาเรียนแล้วเดี๋ยวจะได้ปรึกษากับครูคมนะครับได้ คุยกับครูคมนะครับมีครูคมเป็นที่ปรึกษาคือเขาเห็นภาพชัดครับ เพราะงั้นเนี่ยความอยากมาเต็ม 100% เลยครับ เพราะเห็นภาพชัด คำถามคือวันนี้คนอยากไปจากชีวิตของเราเขาก็เห็นภาพชัดเหมือนกันว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุข อยู่ไปก็มีแต่ความทุกข์เขาเห็นภาพอันนี้ชัดครับ แต่คุณไม่เคย present เลยครับว่าภาพเนี่ยคือเขาเห็นแต่ความทุกข์ครับ แต่ความสุขเนี่ยคุณไม่เคยเซตให้เขาเห็นครับ ว่าอยู่กับเราแล้วจะมีความสุขยังไง มันเลยพอเขาเห็นความทุกข์เนี่ย มันเลยไม่มีความอยากครับ พอไม่มีความอยากก็ไม่มีการอยากมาเติมความอยากแล้วก็ไม่ได้เสพติดความอยากใดทั้งสิ้นครับ แล้วก็ขอเลิกไปครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมาทำให้เขาเห็นถึง เห็นภาพชัดเจนว่าอยู่กับเราแล้วเดี๋ยวมันจะมีความสุขยังไงครับ ได้ยังไงมันจะหัวเราะได้ยังไงครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากเร่งระดับความอยากของคนเนี่ย ทำให้คนเห็นภาพไม่ชัดเจนให้ได้ครับว่าอยู่กับเราแล้วจะมีความสุขอย่างไรครับ แล้วมันจะเริ่มมีความอยากเพิ่มมากขึ้นครับเหมือนครูคม เห็นภาพชัดเจนว่าตัวเองอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวได้นอนดูโทรทัศน์แบบสบายใจวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปโรงเรียนสมัยก่อนนะครับแล้วก็ เร่งวันมากๆเลยนะครับอยากให้ถึงวันนั้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะจินตนาการเห็นภาพชัดเลยว่าเดี๋ยวจะนอนดูยังไงครับแล้วเลยมีความอยาก เห็นไหมครับวิธีการเร่งความอยากของคนคือทำให้เขาเห็นภาพให้ชัดให้ได้ครับ ว่าอยู่กับเราแล้วมีความสุขอย่างไรผ่านอะไรครับผ่านคำพูดครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ 0.1% ของ 100% ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ 7,890 บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอ ทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดาน2ครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลม3ครับ เขาก็จะขอไปหามือที่3แบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับ4ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน 20,000 จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่3ครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ย 20,000 บาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่3 1 ปีคูณด้วย12จะเท่ากับเท่าไหร่ 240,000 บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกัน2 ปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ 500,000 บาทนะ 500,000 บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่5ครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็ 120,000ใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้ 240,000ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีก 120,000อีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 360,000ครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ 7,890 บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียง10ท่านแรกครับที่ capture ทันจาก 7,890 บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง 990 บาทชำระเพียง 990 บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะ10คนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ Line แอดนะครับลิงก์ Line แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ 7,890 บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ 360,000 7,890 บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว 7,890 บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต 7,890 บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ 7,890 บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับ ถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ